สามใบก่อนที่จะไปนอนคืนนี้หน่อยขอถามไพ่สั้นๆง่ายๆละมันเด้งออกมาแล้วค่ะทุกคน มันเด้งออกมาละ อันนี้เด้งก่อนเนาะ อันนี้ก่อน อันนี้อันที่สอง จริงๆหน่อยจะถามไพ่ว่า ใกล้สิ้นปีแล้ว จะให้ฉันโสดข้ามปีเลยเหรอจ๊ะไพ่จ๋า เนี่ยเห็นไหมมันออกมา เนี่ยคุณก็ยังหวงพื้นที่ของตัวเอง ใช่ไหมคะ หวงพื้นที่ อ่ะ ปิวมาอีกแล้ว โอเค ห่วงพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็ยังรู้สึกว่าพื้นที่แห่งความโสดแห่งความสุขนี้ช่างมี ช่างเป็นอะไรที่ทำให้คุณยังไม่กล้าที่จะเปิดใจหรือว่าออกไปพบเจอใครนะคะ หรือว่าเปิดใจให้ใครเข้ามาที เห็นไหม ทีนี้หน่อยจะเปิดแค่สามใบก็ไม่ได้ละ อ่ะ หน่อยจะถามไพ่ว่า เนี่ยเราอยู่ในจุดที่เรามีความสุขกับตัวเอง เรามีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบ ใช้ชีวิตไปแบบว่าแบบไปเรื่อยๆของเราอะโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินไป แล้วก็ความสุขความโสดความอิสระของตัวเองไป หรือว่าอยู่ในจุดที่เรียกว่า อยู่คนเดียวก็มีความสุขดี แล้วทีนี้หน่อยถามไพ่ว่าสิ้นปีจะให้ฉันโสดข้ามปีเลยเหรอจ๊ะไพ่จ๋าหน่อยขอหน่อยขออีกสามใบมันเยอะเกินไปนะคะ หน่อยไม่เอา หน่อยขอแค่สามใบมาสรุปให้ทีว่าใกล้สิ้นปีแล้วเนี่ยนะคะ จะให้โสดอย่างนี้ต่อไปใช่ไหมคะคุณไพ่จ๋า หนึ่งงาน Queen of Cup King of Cup Queen of Cup มันต้องมีคู่เข้ามา ต้องเป็นคนที่มีลักษณะเหมือนกันกับเรานะ เห็นไหม คุณน่ะ ทำอะไรหลายอย่าง หรือไม่งั้นก็มีคนเข้าหาเยอะ หรือไม่งั้นก็เป็นคนที่มีทางเลือกตัวเลือกเห็นไหมคะ คุณก็เลยรู้สึกว่าบางทีเนี่ยการมีตัวเลือกหรือว่าการที่แบบว่าอยากจะไปคุยกับใครบางทีมันก็ บางทีคุณก็รู้สึกแบบ อยากอยู่คนเดียว อยากอยากคุยกับใครไหม บางทีก็รู้สึกเหงา บางทีก็รู้สึกอยากมีใคร แต่เอาจริงๆก็คืออยู่คนเดียวก็มีความสุขดีอะนะคะ ทุกคนมันออกมาเป็นอย่างนั้น ไพ่จบมันเป็นห้า ห้าเหรียญมันเหมือนกับคนที่เหมือนกับ มีสิ่งที่มีฝันอยู่ว่าอยากที่จะมีคู่หรือมีใครสักคน คือคนที่มีความฝันมีโกมีเป้าหมาย แต่เพียงแต่ว่าตอนนี้ยังอดทนอยู่หรือว่ายังไม่อยากที่จะไปอยู่ณจุดจุดนั้น อันนี้ถ้าแปลในเรื่องของการเงินก็คล้ายๆกับมีมีเงินที่แบบว่านอนอยู่แต่ว่าไม่สามารถที่จะเอามาใช้ได้ ถ้าตีไปในเรื่องของความรักหน่อยจะตีไปให้อย่างนี้ค่ะทุกคน เพราะเมื่อกี้หน่อยบอกว่าเราเป็นคนที่เห็นไหมคะ มีความสุขกับชีวิตโสดแล้วเนาะ ทีนี้หน่อยถามว่าอ่ะแล้วจะมีใครเข้ามาไหม มันจะมีเข้ามา King อันนี้ Queen นะคะ จะมีเข้ามาก็ต่อเมื่อคนคนนั้นมีลักษณะหมายถึงว่า ตอบโจทย์คุณได้อย่างจริงๆ อย่างจริงจังนะคะ สมมุติคุณตั้งเกณฑ์เอาไว้สักสิบข้ออย่างเงี้ย คนที่จะเข้ามามันต้องมีอย่างน้อยประมาณแปดข้อเก้าข้อนะคะ หรือว่าให้ตรงสเปค หรือว่าตรงกับไทป์ที่คุณอยากจะได้แบบจริงๆ ไม่งั้นคุณก็ยังจะหวงความโสดของคุณอยู่อย่างนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าจริงๆแล้วคุณมีสิ่งที่ทำแล้วมีความสุข หรือว่ายังสนุกกับการใช้ชีวิตแบบมีตัวเลือก มีทางเลือก มีเหมือนกับได้คุยกับใครคนนู้นคนนี้ไป หรือว่าบางทีอาจจะคุณอาจจะไม่ได้คุยกับใครหลายคน แต่ว่าคุณแค่มีความรู้สึกว่าอยู่อย่างนี้มันก็มีอิสระดีอะ เพราะว่าอะไร เพราะเป้าหมายของคุณน่ะ เมื่อกี้ที่หน่อยบอกไว้ให้ ถ้าเป็นเรื่องเงินก็เหมือนกับเป็นสิ่งที่มีแต่ว่าใช้ยังเอาออกมาใช้ไม่ได้นะคะ ถ้าตีไปในเรื่องความรักความรู้สึกมันเหมือนกับแบบจริงๆแล้วเป้าหมายในชีวิต เราก็อยากบั้นปลาย เราก็อยากที่จะมีใครสักคนที่อยู่เคียงคู่ที่อยู่เคียงข้างกันไปเป็นคิงเป็นควีนถือถ้วยอย่างนี้ถูกต้องไหมคะ แต่เพียงแต่ว่าณเวลานี้ฉันมีความสุขกับปัจจุบันจ้า ยังห่วงความโสดอยู่นั่นเองนะคะ ก็ยังแบบ ใช้ชีวิตแบบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆด้วยด้วยแบบว่ารายล้อมไปด้วยสิ่งที่อยากทำอะไรมากมาย เพราะฉะนั้นคนที่เห็นคลิปนี้นะคะ ปีนี้ถ้าคุณยังโสดอยู่นะคะ หน่อยเชื่อว่าคุณมีเป้าหมายในชีวิตคู่แน่นอน แต่เพียงแต่ว่าณเวลานี้ ถ้าฉันหาคนที่คู่ควร ถ้าฉันหาคนที่เหมาะสม ถ้าฉันหาคนที่ตรงไทป์ฉันไม่ได้เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฉันก็ยังจะใช้ชีวิตนะคะ ห่วงความโสดอย่างนี้ต่อไป มีความสุขกับสิ่งต่างๆที่คุณได้ทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆก่อนนะคะ เอาเป็นว่า ถ้าใครมีเป้าหมายในชีวิตอยากที่จะมีชีวิตคู่ที่ดี หรือว่าอยากที่จะมีใครสักคนมาคอย support เนี่ย จริงๆหน่อยว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลก ถ้าเราจะลองเปิดใจแล้วลองศึกษา หรือว่าอ่าลองดูใครไป ก่อนอย่างเงี้ย มันไม่ได้เสียหายกับการที่เราจะคุยกับใครเพื่อที่จะศึกษาหรือเรียนรู้นะคะ แต่ว่าเพียงแต่ว่าต้องอยู่ในขอบเขตหรือว่ามีเส้นกั้นอยู่นะคะ อย่าเลยเถิดหรืออะไรมากเกินไปนะคะ เพราะเราสามารถที่จะเปิดใจ ดูใจคบใครพูดคุยกับใครไปในระหว่างที่เราก็มีอะไรทำต่างๆมากมายอยู่ ก็ ก็ได้นะคะ ไม่ใช่เรื่องเสียหาย มันจะได้ไม่เสียเวลาเนาะ บางทีเป้าหมายที่เราตั้งไว้มันอาจจะมาเร็วกว่ากำหนดก็ได้ บางคนอาจจะคิดว่าฉันต้องมีพร้อมทุกอย่างก่อนฉันถึงจะเปิดใจรับ หรือว่าฉันต้องได้ไปเที่ยว อ่า ครบตามจำนวนนี้ก่อน หรือฉันต้องได้ทำในสิ่งที่ฉันได้ทำตามเป้าหมายชีวิตฉันก่อน ฉัน ฉัน ฉันถึงจะเปิดใจรับใครสักคน เมื่อถึงเวลานั้น ช้อยหรือตัวเลือกของคุณอาจจะน้อยลงก็ได้นะคะ เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้กับคนโสดที่พบเห็นคลิปนี้ทุกคนรวมทั้งตัวแม่หมอเองด้วยนะคะ <laughs> โอเค อย่าลืมกดหัวใจเป็นค่าครู กดไลค์ กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ โอเคค่ะ หน่อยไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย